แรงโน้มถ่วง พลังลึกลับที่ควบคุมจักรวาล แรงโน้มถ่วง พลังลึกลับที่ควบคุมทุกสิ่ง คุณอาจไม่เคยเห็นมัน แต่แรงโน้มถ่วงกำลังดึงคุณไว้กับโลกตลอดเวลา แรงโน้มถ่วงคือพลังพื้นฐานของจักรวาล มันทำให้ดาวเคราะห์โคจรรอบดวงอาทิตย์ทำให้แม่น้ำไหลลงสู่ทะเล และทำให้เราก้าวเดินได้ โดยไม่ลอยขึ้นไปในอวกาศ ไอแซค นิวตัน เป็นผู้ค้นพบว่าทุกวัตถุที่มีมวลจะดึงดูดกันผ่านแรงโน้มถ่วง แต่ในศตวรรษที่ ยี่สิบ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เสนอทฤษฎีสัมพัทธภาพ ซึ่งอธิบายว่าแรงโน้มถ่วงไม่ได้เป็นแค่แรงดึงดูด แต่เป็นผลมาจากการโค้งงอของกาลอวกาศ Space-Time ยิ่งวัตถุมีมวลมาก มันยิ่งทำให้กาลอวกาศรอบตัวโค้งงอมากขึ้น นี่คือเหตุผลที่ดาวเคราะห์โคจรรอบดวงอาทิตย์แทนที่จะเคลื่อนที่เป็นเส้นตรง หลุมดำเป็นตัวอย่างของแรงโน้มถ่วงที่รุนแรงที่สุด มันมีมวลมหาศาลจนสามารถบิดเบือนเวลาและแสงได้ ทำให้ไม่มีสิ่งใดหนีออกมาได้ แม้แต่แสงเอง และใช่แรงโน้มถ่วงยังสามารถทำให้เวลาเดินช้าลงได้ตามหลักสัมพัทธภาพเวลา จะเดินช้าลงเมื่อเราอยู่ใกล้วัตถุที่มีแรงโน้มถ่วงสูงเช่นหลุมดำ หรือแม้แต่บนโลกเมื่อเทียบกับในอวกาศ นี่คือเหตุผลที่นักบินอวกาศที่เดินทางไกลจะมีอายุน้อยกว่าคนที่อยู่บนโลกเล็กน้อย เมื่อพวกเขากลับมา แต่แรงโน้มถ่วงไม่ได้มีอยู่แค่บนโลก มันยังควบคุมจักรวาลทำให้กาแล็กซีรวมตัวกัน และอาจเป็นกุญแจสำคัญในการทำความเข้าใจพลังงานมืดที่ขยายตัวของจักรวาล แม้ว่าเราจะเข้าใจแรงโน้มถ่วงมากขึ้นแล้ว แต่นักวิทยาศาสตร์ยังคงค้นหาความลับของมันอยู่ สุดท้ายแล้วแรงโน้มถ่วงไม่ใช่แค่พลังที่ดึงเราไว้กับพื้นโลก แต่มันคือกฎที่หล่อหลอมจักรวาลคุณเคยสงสัยไหมว่า เราจะสามารถควบคุมแรงโน้มถ่วงได้ในอนาคตหรือไม่